D dog นะและสุดท้ายเงื่อนไขที่ 4 คือน้อยกว่า 50 น้อยกว่า 50 เราไม่ต้อง if ใหม่นะครับ ก็คือนอกเหนือจากที่เราเปรียบเทียบมาแล้ว ตอนนี้เราเปรียบเทียบมามากกว่า 80 มากกว่า 70 มากกว่า 60 มากกว่า 50 และนอก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Expert Math Channel สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสอนการตัดเกรดนักเรียนนักศึกษา โดยใช้คำสั่ง if ในโปรแกรม Excel นะครับ ซึ่งการตัดเกรดนั้นนะก็เป็นหน้าที่สำคัญของครูหรือคณาจารย์นะครับ ที่จะต้อง ตัดเกรดหรือประเมินผลนักเรียนนักศึกษาของตนเองนะครับ เพื่อให้ได้เกรดออกมาตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ เป็นยังไงติดตามรับชมในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ณ ตอนนี้นะครับผมก็จะมีรายชื่อของนักเรียนนะ มีทั้งหมดอยู่ 20 รายชื่อนะครับ ซึ่งรายชื่อนี้เป็นรายชื่อ random นะครับ ไม่ใช่รายชื่อจริงนะ เป็นรายชื่อ random ที่ผม นำมาใช้นะครับในการสอนวิดีโอนี้ ก็คือการ ตัดเกรดนะ ตัดเกรดเป็นตัวอย่างที่ของคณะครูและก็อาจารย์มหาวิทยาลัยนะจำเป็นต้องใช้นะครับ ผมขออนุญาตใส่หัวข้อแล้วกันนะครับ ก็คือการตัดเกรดนะ การตัดเกรด นักเรียน การตัดเกรด นักเรียน นักศึกษานะครับ การตัดเกรดนักเรียนนักศึกษานะครับ ขอ merge cell หน่อยแล้วกันนะ ใส่ all border ให้เขาให้ดูเป็นตารางนะฮะ นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะ ตัวหนานะครับ อ่ะโอเค นะครับ ชื่อนะ ชื่อตรงนี้ขอให้เป็นอยู่กึ่งกลางแล้วกันนะลำดับกึ่งกลางส่วนชื่อเนี่ยไม่ต้องกึ่งกลางนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ใส่สีตรงนี้นิดนึง นะ อ่ะประมาณนี้นะครับเปลี่ยนสีดีกว่า สีนี้มองไม่ชัด มา ตอนนี้เรามีรายชื่อนะครับ 20 คนนะครับ เป็นลำดับทั้งหมด 20 คน ตอนนี้ก็จะเป็นคะแนนนะ คะแนนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกรดนะ เกรด ที่ได้นะครับ เกรดที่ได้ตัวนี้อาจจะเป็นหมายเหตุก็ได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ โดยการตัดเกรดนั้นเขาจะมีเงื่อนไขนะ เงื่อนไขสมมุติว่าผมจริงๆแล้วเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด8เกรดนั่นแหละ แต่ผมขอยกตัวอย่างสัก 4 เกรดแล้วกันนะครับ นะ สมมุติว่าถ้าคะแนน อันนี้คือคะแนน อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขการ ตัดเกรดนะฮะ เงื่อนไขการตัดเกรดนะครับ สมมติว่าคะแนนนะ คะแนนตัวนี้เกรดนะครับ นะ คะแนนได้มากกว่า 50 คะแนน มากกว่า 80 นะมากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับ ได้เกรด A นะ แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 70 นะ ได้เกรด B นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่าง 4 เกรดนะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้เกรด C นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ได้เกรด D นะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ หรือถ้าน้อยกว่าแล้วกัน ถ้าน้อยกว่า 50 เกรด F นะ จริงๆแล้วเขาก็จะมี A บวกไม่ใช่ มี B บวก C บวก D บวกนะครับ เพิ่มเข้ามาอีก 3 เกรดก็จะเป็น 5 เกรด ตอนนี้ผมขอยกตัวอย่างแค่ 4 เกรดแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าคุณครูท่านใดนะครับ หรือ คณาจารย์นะครับ จะเอาไปใช้ก็ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค ในเมื่อเรามีเงื่อนไขมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมา ตัดเกรดได้เลยนะ อันดับแรกต้องมีคะแนนนักศึกษาก่อนนะ สมมุติว่าผมมีคะแนนนักศึกษาคนนี้ได้ 85 82 70 นะครับ 76 5 4 9 50 6 0 7 2 8 8 80 อะไรประมาณนี้ผมขอ copy เลยแล้วกันนะครับ copy ตรงนี้อาจจะเป็น55ประมาณนี้นะครับ โอเค เรามีคะแนนนักศึกษานะครับ มีคะแนนนักศึกษาและมีลำดับ มีชื่อ มีคะแนน ต่อไปเราจะทำการตัดเกรดนะ การตัดเกรดนะครับ ก็คือเกรดตัดเกรดตามเงื่อนไขนะ การตัดเกรดตามเงื่อนไขเราจำเป็นต้องมีเงื่อนไขก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ มีเงื่อนไขไปแล้วนะครับ เป็น A เป็น B เป็น C เป็น D เป็น F ซึ่งคะแนนก็จะตามนี้ วิธีการทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เรา ใช้คำสั่ง if คำสั่ง if นะครับ สั่ง if ก็คือเท่ากับ if วงเล็บเปิดปิดก่อนนะครับ if if อะไรล่ะ ก็คือ if คะแนน คะแนนคือช่องนี้ครับนะ ช่อง C C อะไร C 3แล้วก็คลิก C 3เงื่อนไขแรกครับ ก็คือมากกว่าเท่ากับ 80 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ให้เกรดอะไร แล้วก็คอมมา ซึ่ง A เนี่ยเป็นตัวอักษรเราต้องใส่ฟันหนูให้เขานะ ฟันหนูแบบนี้ได้เกรด A นะ เงื่อนไขที่1เสร็จแล้วครับนะตอนนี้เขาจะได้เกรด A ละเห็นไหมนะแต่ตอนนี้เราได้แค่1เงื่อนไข เราต้องการถึง 5 เงื่อนไขด้วยกัน แล้วก็ทำต่อครับ เพียงแค่ถึงเงื่อนไขผ่านไปปุ๊บก็ใส่เงื่อนไขที่2คอมมาต่อ if ใหม่ครับ วงเล็บเปิดปิดทุกครั้งนะครับ if C3 มากกว่าหรือเท่ากับ 70 นะ ได้อะไร ได้เกรด B นะเห็นไหมฮะ เงื่อนไขที่ 3 ผ่านแล้วครับ เงื่อนไขที่ 3 ผ่านแล้ว ต่อไปเงื่อนไขที่ 4 ครับ ก็ใส่คอมมาต่อ if วงเล็บเปิดปิดทุกครั้งนะ วงเล็บเปิดปิดทุกครั้งนะครับ ก็เอา cursor เข้ามา เมื่อกี้ผมกด cursor เข้ามาเขาเลยแจ้งเตือนนิดหนึ่งนะครับ if อะไรนะ C3 เหมือนเดิมนะ C3 มากกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับ 60 นะ ได้เกรดอะไรล่ะ ได้เกรดก็ได้เกรด C นะ เงื่อนไขที่ 3 ผ่านนะครับ ต่อไปเงื่อนไขที่ 4 นะคือ มากกว่านะก็คือคอมมานะคอมมาอะไรครับ ก็คือ C3 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะได้อะไร ก็ได้เกรด D D dog นะและสุดท้ายเงื่อนไขที่ 4 คือน้อยกว่า 50 น้อยกว่า 50 เราไม่ต้อง if ใหม่นะครับ ก็คือนอกเหนือจากที่เราเปรียบเทียบมาแล้ว ตอนนี้เราเปรียบเทียบมามากกว่า 80 มากกว่า 70 มากกว่า 60 มากกว่า 50 และนอกเหนือจากนี้ก็คือน้อยกว่า 50 แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้อง ใส่ if ใหม่ ก็สามารถที่จะคอมมาแล้วก็ใส่ f ไปได้เลย แบบนี้นี่คือการตัดเกรด 5 เกรดนะครับ ถ้าอยากจะทำเป็น 8 เกรดก็ เอาคะแนนมาใส่แล้วก็พิมพ์เงื่อนไขตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ เมื่อเราได้เงื่อนไข ตามจำนวนที่เรากำหนดเสร็จแล้ว เราก็กดปุ่ม enter ได้เลยนะ เดี๋ยวนะปึ๊บ enter เกิดอะไรขึ้น นะ if d dog else enter average for function โอเค นะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อโอเค ผมลืม if ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องใส่ if นะครับ if นะ if 1 2นะครับ if นะขออภัยนะครับ ขออภัย if โอเคนะครับ ตัวนี้คือ if ตัวที่ 1 2 3 4 ตัวที่ 5 ไม่ต้องใส่ก็ if เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วกด enter มาแล้วนะครับ มาแล้วนะ คนที่ 1 ได้เกรด A นะครับ คนที่ 1 ได้เกรด A คนที่2ล่ะ เราก็ทำการ copy สูตรครับ เอาเมาส์ชี้มุมขวาด้านล่างนะ เสร็จแล้วก็คลิกลากลงไปครับ เรียบร้อยนะ นี่คือการตัดเกรดก็เรียบร้อยแล้วครับ นะ ได้ตัดเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเราจะใส่ผลรวมให้เขาอีกไหมนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ อาจจะเป็น merge cell หน่อยนะฮะอาจจะเป็น รวมนะค่าเฉลี่ย ค่ามากที่สุด ค่าน้อยที่สุดนะฮะประมาณนี้เพื่อเป็นการทำสถิติอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะทำสถิติ เป็นการหาค่าสถิติเบื้องต้นนะครับ หาค่ารวมค่าเฉลี่ย มากที่สุดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ อาจจะประมาณนี้นะครับ ตีกรอบให้เขานิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นการ merge cell ไว้ได้เลย เพื่อเกิดเป็นช่องว่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกรดนะใส่สีเขาเด่นๆหน่อยละกัน นะเกรด ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสีเดียวกัน มาแล้วนะครับ คะแนนนะครับ คะแนน อาจจะเป็นสีเทานะ เหมือนกับสีหัว ประมาณนี้นะครับ ค่ารวมรวมเท่าไหร่แล้วก็ใส่เท่ากับ นะ sum นะ sum วงเล็บเปิดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปลากจากคนที่ 1 จนถึงคนที่ 20 นะครับ กดปุ่ม enter ครับ เดี๋ยวนะ เท่ากับ เอาใหม่นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ sum นะ ปึ๊บจนถึงคนที่ 20มาแล้วนะครับ 1,377 คะแนน ค่าเฉลี่ยก็เท่ากับ average e average นะ average ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 68.85 ถือว่าต่ำนะ <laughs> ถือว่าต่ำนะ จากคะแนนผมแรนดอมมา 68 ก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เกรดอะไรนะ ประมาณ เกรด C นะอยู่ที่ประมาณเกรด C C บวกนะ โอเค ค่ามากที่สุดก็เท่ากับ max นะ max เลื่อนขึ้นไปก็ ลากลงมาตั้งแต่คนที่ 1 คนที่ 10 มากที่สุดคือ 80 นะ ค่าน้อยที่สุดเท่าไหร่ก็ min นะ สังเกตได้ว่าค่าน้อยที่สุดก็อยู่ที่ 49 คะแนนนะครับ เอาละนะ ก็เป็นวิดีโอการตัดเกรดนักเรียนนักศึกษานะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดโดยใช้คำสั่ง if ในโปรแกรม Excel นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ